สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมด้านยานเกราะของประเทศไทยกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบหก ที่มีชื่อว่า Apocalypse Reaper รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสายทำลายล้างโดยเฉพาะ และกลายเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของกองทัพไทยยุคใหม่ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์สงครามทั้งในประเทศและต่างประเทศ Apocalypse Reaper เป็นผลงานการพัฒนาที่ร่วมมือกันระหว่างหน่วยวิจัยยานเกราะไทยและพันธมิตรเทคโนโลยีต่างชาติ โดยเน้นการออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง แรงยิงหนักและระบบป้องกันรอบด้านถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของยุทธปัจจัยทางบกของไทย และยังสามารถเทียบชั้นกับรถถังชั้นนำจากทั่วโลกได้อย่างภาคภูมิ รูปลักษณ์ของ Apocalypse Reaper มาในโทนดำด้านพร้อมลวดลายพรางแบบดิจิทัลที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับทุกภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวถังใช้วัสดุผสมเกราะไทเทเนียมคาร์ไบด์และนาโนคอมโพสิตทำให้สามารถป้องกันการเจาะเกราะจากหัวรบต่อต้านรถถังได้ในระดับสูง ขณะที่น้ำหนักโดยรวมก็ถูกควบคุมให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ตันทำให้เคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วกว่ารถถังหนักทั่วไป ป้อมปืนหลักของ Apocalypse Reaper คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร อัตโนมัติรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้าช่วยในการเร่งความเร็วหัวกระสุน ส่งผลให้พลังทำลายเพิ่มขึ้นในระยะไกล ทั้งยังสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะสมาร์ท Smart เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูงแบบปรับทิศทางได้ ไกฮีทที่ควบคุมด้วย เอ ไอ ภายในตัวเองเรียกได้ว่าแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนก็ยังไม่มีทางหนีรอด นอกจากปืนหลักแล้ว Apocalypse Reaper ยังติดตั้งระบบปืนกลร่วมขนาด สามสิบ มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติที่สามารถหมุนอิสระรอบตัวรถ พร้อมทั้งระบบยิงโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กที่สามารถปล่อยจากช่องยิงข้างตัวรถได้ในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที ช่วยในการตรวจจับศัตรูในระยะไกลแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของลูกเรือ ระบบป้องกันของรถถังรุ่นนี้ก็ถือว่าโดดเด่นไม่น้อย ด้วยชุดระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส Active Protection System รุ่นใหม่นามว่า Reaper Shield ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถีหรือ อาร์ พี จี ได้ทันทีเมื่ออยู่ในรัศมีอันตราย นอกจากนี้ยังมีระบบเกราะไฟฟ้าช็อตความถี่สูงที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมารอบคันรถเพื่อตัดการควบคุมของระเบิดแม่เหล็กหรือโดรนก่อกวนที่เข้ามาใกล้ ในด้านการขับเคลื่อน Apocalypse Reaper ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าแบบไฮบริดขนาด หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมสำหรับการเคลื่อนที่แบบไร้เสียงในภารกิจลับ และยังสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบช่วงล่างแบบอิสระพร้อมโช้คไฮโดรนิวแมติกทำให้รถสามารถปรับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพภูมิประเทศและสถานการณ์การรบ ภายในห้องโดยสารของ Apocalypse Reaper มีระบบควบคุมที่ใช้หน้าจอสัมผัสแบบรวมศูนย์ พร้อมระบบผู้ช่วย เอ ไอ Tactical ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากโดรน เซ็นเซอร์และคำสั่งภายนอกมาประกอบการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา ทำให้การวางกลยุทธ์ทำได้รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความสามารถในการควบคุมระยะไกล ApocalypseReaper สามารถสั่งการผ่านระบบควบคุมทางไกลแบบ ห้าจี ที่มีระบบเข้ารหัสข้อมูลขั้นสูง รองรับการทำงานแบบไร้ลูกเรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภารกิจเสี่ยงสูงทำให้ลดความสูญเสียชีวิตของทหารในสนามรบได้อย่างมหาศาล ประเทศไทยเริ่มบรรจุ ApocalypseReaper เข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก โดยวางกำลังไว้ในเขตกองพลทหารม้า และมีแผนจะทยอยผลิตเพิ่มเติมภายใน สาม ปีข้างหน้า เพื่อใช้ในภารกิจทั้งในประเทศและการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตร การที่เรามีรถถังที่มีความสามารถระดับนี้ในครอบครองทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพบกไทยก้าวไปอีกขั้นสู่ระดับสากล ในแง่ขององค์การใช้งานจริง ApocalypseReaper ได้ถูกนำไปทดลองภาคสนามในสภาพอากาศและภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งป่าดิบเขาทะเลทรายและพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการปีนเนินที่ลาดชันถึง สี่สิบห้า องศา หรือการลุยน้ำลึกกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม รถถังคันนี้ยังมาพร้อมระบบล่องหนแบบ Active ด้วยการเปลี่ยนแปลงความถี่ของสัญญาณเรดาร์ที่สะท้อนออกมาทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นรวมถึงเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิพื้นผิวภายนอกที่ช่วยลดลายเซ็นความร้อน ทำให้หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากโดรนติดเซ็นเซอร์อินฟราเรดได้ดี ApocalypseReaper จึงถือเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความมั่นคงและอำนาจของกองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแค่พัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการรบในประเทศ แต่ยังสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในระดับนานาชาติ เป็นอีกก้าวสำคัญขององค์การพึ่งพาตนเองทางยุทโธปกรณ์ที่ประเทศไทยภาคภูมิใจ และทั้งหมดนี้ก็คือ ApocalypseReaper รถถังสายโหดรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่เพียงแต่ดูดุดันจากภายนอก แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่พร้อมจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การทหารไทยให้กลายเป็นผู้นำในภูมิภาค ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ